ส่วนกระทรวงมหาดไทยนั้นท่านอนุทินท่านดูแลเอง นะครับท่านดูแลเอง แล้วก็ ถือว่ามีอำนาจเต็มแบบ คุณภูมิธรรมแล้วนะ นโยบายในการปราบปรามยาเสพติดก็สามารถที่จะดำเนินการได้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่า ตัวรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยกับนายกเป็นคนคนเดียวกันนี่งานจะเดินฉลุยเลยครับนะ
และรัฐบาล จะเร่งดำเนินการ ชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัย ซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการล่าช้าไปบ้าง แต่รัฐบาลของผม จะต้อง ชดเชยให้กับค่าเสียหายต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน ใน บริเวณจังหวัดที่มีชายแดนติดต่อกับ กัมพูชานะครับด้วยความรวดเร็ว ครอบคลุมทุกหลังคาเรือน